ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับโดยผมคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับพามาดูการปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับแซมปลูกลักษณะผสมผสานนะครับไม่ใช่พืชเชิงเดี่ยวเราอยู่กันที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยากแนะนำนะครับคุณพี่วนิดาเนี่ยที่เป็นเจ้าของสวนนะครับว่ามีหลักความคิดยังไงแนวความคิดยังไงทำไมถึงปลูกตัวนี้แล้วผสมผสานกับตัวอื่นแนะนำตัวด้วยครับพี่วนิดา
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อวนิดาค่ะพอดีว่า การปลูกพริกไทยต้องใช้ความชื้นสัมผัสในอากาศนะคะก็เลยเอาต้นไม้ลงค่ะ เพราะว่าพอหน้าร้อนมันจะได้ผลผลิตดีกว่าค่ะ
อ๋อมันต้องอาศัยร่มนิดนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเคยมีต้นไม้แล้วตัดทิ้งทีนี้ก็เสียใจมากเลยแล้วก็ทีนี้ปลูกใหม่เลยค่ะ
อ๋อ พริกไทยอายุเท่าไหร่ครับพริกไทยที่ปลูกมาอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ3 ปีค่ะ
ปลูกมา3 ปีเก็บผลผลิตได้มาตั้งแต่กี่ปีครับถึงเก็บผลผลิตได้พริกไทย
ตอนแรกตอนมีต้นไม้เก็บทั้งปีเลยค่ะ
เก็บทั้งปี
พอทีนี้พอตัดต้นไม้ออก เหลือแต่เสา
ครับ
ทีนี้เก็บได้ผลผลิต
น้อย
น้อยมากเลยค่ะหน้าแล้งนี่มันบัดออกหมดเลยค่ะก็เลย
น้อยมากนะฮะ อ๋อ
เริ่มต้นใหม่ตอนนี้สต็อปไว้ก่อนให้ต้นไม้โตก่อน
ครับ ตัวนี้ที่นี่กี่ไร่ครับแล้วปลูกพริกไทยไปกี่ต้นฮะ
พริกไทยปลูกไปประมาณ500
ประมาณ500นะครับ500ก็เป็น500หลักแบบนี้นะครับเป็นหลักแบบนี้ ก็ถือว่าเยอะนะครับ500หลักนี่เก็บได้ผลผลิตเอาจริงๆแล้ว ตอนที่เก็บได้เยอะที่สุดเนี่ยเก็บได้เท่าไหร่ครับ
เขาส่งไปในตลาดค่ะแค่อาทิตย์ละ10 กว่าโลประมาณนี้
อาทิตย์ละ10 กว่าโลก็คือว่าเก็บมันลำบากนะครับในเรื่องของค่าแรงงานนะ
ค่ะ
ค่าแรงงานในการเก็บกว่าจะเก็บได้นะครับมันก็ลำบากนิดนึงตอนนี้ปลูกอะไรบ้างครับในสวนเนี้ยมีอะไรบ้างทราบว่ามันมีพยุงไทยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพยุง
ปลูกพยุงไทยดูนะครับนี่คือพยุงไทยนะพยุงไทยก็ปลูกผสมผสานกันเข้าไปนะครับตัวนี้คือมะฮอกกานีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีแล้วก็ มีทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์สาลิกาค่ะ
ทุเรียนพันธุ์สาลิกา ก็ไม่เคยได้ยินนะผมเคยได้ยินหมอนทอง
ค่ะสาลิกา
เหมือนหมอนทองไหมอร่อยเหมือนกันไหม
ก็ น่าจะมันเป็นพันธุ์พื้นบ้านแถวเนี้ย
อ๋อพันธุ์พื้นบ้านแถวนี้ก็ขายได้ราคาเหมือนกัน
ค่ะ
ครับขายได้ราคาเหมือนกันก็แสดงว่าเราปลูกผสมผสานหลายๆอย่างนะครับ
เนี่ยค่ะมี ผักหวานป่าด้วยค่ะ
ผักหวานป่า
กำลังลง
ตอนนี้ไงนี่ไงอันนี้ใต้ต้นฮวงหัวลี่นะครับ นี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับโอ้สูงมากเพราะนี่ประมาณอายุประมาณ5เดือนนะครับ5เดือนสูงขนาดประมาณ4เมตรกว่า
เนี่ยผักหวานป่าค่ะ
นะครับ 4เมตรกว่า ตัวนี้เป็นผักหวานป่านะครับพี่มณิดาทดสอบนะครับทดลองดูเพราะว่าผักหวานป่ามันจะอยู่กับพืชตระกูลถั่วได้บังเอิญว่าไม้ฮวงหัวลี่ของเรานะครับมันมีปมรากมันมีเชื้อไรโซเบียมนะครับเป็นพืชตระกูลถั่วเหมือนกันเราก็ต้องปลูกผักหวานป่าแล้วก็ต้องมีพืชพี่เลี้ยงพืชพี่เลี้ยงก็คือฮวงหัวลี่ให้เป็นพืชพี่เลี้ยงนะฮะ อันนี้มีหม่อนด้วยใช่ไหมฮะหม่อน
เอาไว้กิน <laughs> เวลาเหนื่อย
ต้นหม่อนนะครับเอาไว้กินเวลาเหนื่อยนะครับ <laughs> เราไม่ขายนะครับเรากินเวลาเหนื่อย แล้วก็นี่มี มะเขือพวงนะตำน้ำพริกนะครับโอ้สวนนี้มีของกินเยอะเลยมีมะพร้าวครับเมื่อกี้ผมเห็นมะพร้าว
ค่ะมะพร้าว
มีมะพร้าวด้วยนะครับมีต้นนี้หลุมพอใช่ไหม
ค่ะ
หลุมพอนี่มันเป็นไม้ป่าทางใต้ไม้ป่าก็คือตอนนี้เขานิยมกันมากนะครับหลุมพอก็คือปลูกไว้ใช้ไม้นะครับปลูกไว้ใช้ไม้ดูฝั่งนู้นครับก็มีผักหวานบ้านผักหวานบ้าน อันนี้โตแล้วนะครับผักหวานบ้านอันนี้ปลูกทีหลัง
ค่ะปลูกข้างต้นมะพร้าวเลยมะพร้าวปลูกไว้2 ปี <laughs> ไม่โต
มะพร้าว2 ปีนะครับดูครับมะพร้าว2 ปีสวยมากครับ มันเป็นเกษตรผสมผสานนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสหมายถึงว่าเพื่อที่จะเก็บผลผลิตเยอะๆเป็นพืชเชิงเดี่ยวไม่ใช่นะครับสำหรับสวนนี้พี่มณิดาคิดจะให้มันเป็นพืชเป็นผสมผสานสวนผสมผสาน
ใช่
ทราบว่าทำเห็ดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเอาเชื้อเห็ดตับเต่าลงค่ะ
เห็ดตับเต่าเนี่ยอธิบายผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับว่าเห็ดตับเต่าคืออะไร
เห็ดตับเต่ามันจะอยู่ใต้ต้นไม้ที่มันจะไปตามรากต้นไม้ค่ะถ้าใส่ไปแล้วอะค่ะกรมวิชาการเกษตรนะเขาบอกว่ามันจะโตต้นไม้จะโตเร็ว
ต้นไม้จะโตเร็วถ้ามีเห็ดคือมันจะเอื้อกัน
ค่ะใช่ค่ะเพราะมันเป็นเชื้อราอย่างดีค่ะ
มันจะเอื้อกัน อ๋อแล้วเห็ดตับเต่าเนี่ยมันสีอะไรครับมันเป็นลักษณะยังไง
สีน้ำตาล
สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะชาวบ้านนะฮะ
ดำ สีน้ำตาลดำอร่อยค่ะ
เป็นสีน้ำตาลดำอร่อยใช้ทำอะไรได้มั้งครับ
ใช้ ทำอาหารได้ทุกชนิดเลยค่ะ
ต้มผัดแกงทอดได้หมด
ใช่ค่ะแล้วก็มีประโยชน์มากมีโปรตีนสำหรับคนลดความอ้วนเพราะกำลังลดความอ้วนอยู่
อ๋อ กำลังลดความอ้วนก็ไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็แห้งก็ได้นะคะเพราะว่า
ทำแห้งได้
เห็นจังหวัด
ราคาล่ะครับราคาเป็นยังไงบ้าง
สดก็100 กว่าบาทค่ะ
โอ้สด100 กว่าบาทเลย
ค่ะแบบอินทรีย์นะคะเพราะว่าถ้าไม่อินทรีย์มันจะไม่ขึ้น
อ๋อหมายถึงเราจะใช้ สารเคมีไม่ได้
ได้ค่ะ
ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ใช้ขี้วัวค่ะ
ปุ๋ยคอกได้ ปุ๋ยคอกได้นะครับเห็ดตับเต่านะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คนสนใจจะปลูกเพิ่มรายได้เสริมรายได้สำหรับสวนไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ฮวงหัวลี่ต้นนี้ เราสามารถทำเห็ดตับเต่าได้นะครับเพราะเป็นพืชตระกูลถั่วมันโตเร็ว
6 เดือนถึงจะได้เก็บ
6 เดือนถึงจะได้เก็บนะครับก็รอกันไปครับตอนนี้ลงไปกี่เดือนฮะ
ตอนนี้2 เดือนค่ะ
2 เดือนเหลืออีก4 เดือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเห็ดตับเต่ากัน
เดี๋ยวค่อยมา ดูกันใหม่
ดูฝั่งนี้ครับอันนี้ก็เป็น อันนี้หมอนทองนะฮะ
ค่ะ7 เดือนแล้วไหม
หมอนทองเมื่อกี้สาลิกานะครับ สาลิกาหมอนทอง หลายๆสายพันธุ์นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้จักนะฮะแต่ว่ามาดูเป็นความรู้นะครับที่นี่ปลูกกันเยอะอันนี้ต้นสัก1 ปี
ค่ะ
1 ปีก็สูงประมาณ4 เมตรนะครับ4 เมตร4 เมตรกว่าๆ5 เมตรได้อะ แต่ตัวนี้กี่เดือนครับ
อันนี้
ตอนพายุปลาบึกน่าจะสักประมาณ
ยังไม่
4-5 เดือนประมาณ 5 เดือน
หลังปลาบึก หลังปลาบึกอีกเพราะว่าตรงนู้นอ่ะปลาบึกไอ้นี่ปลูกหลังก็ปลูกวันละไม่กี่ต้นคนเดียว
หลัง ครับก็ประมาณ 4-5 เดือนอันนี้ทำเองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเป็นคนเดียวเลยทำคนเดียวเลยโอ้โห
ทำเองต้อง ค่ะ แต่ว่าตัดหญ้านี่ ผู้ชายต้องไปจ้างแรงงานมาตัด
อ๋อตัดหญ้านี่จ้างแรงงานแต่ไอตอนปลูกอะไรทุกอย่างนี่ปลูกเองดีไซน์เองทำเองหมด
ค่ะ
อันนี้เป็นผสมผสาน ฝั่งทางนู้นทำอะไรครับ
ก็ลงเชื่อเห็ดตับเต่าไว้
ลงเชื้อเห็ดตับเต่ามันมีไม้ผลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีไม้ผลมีอะไรมั่งผม
ปลูกผลไม้ให้เห็ดกินค่ะ
ที่ผมเห็นนะครับมีหมากนะมีต้นหมากมีส้มโอนะครับ
แล้วก็เงาะค่ะ
ดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นนะฮะ
เงาะกระ
อันนั้นก็มีฮวงหัวลี่ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะมี
อันนี้ก็เป็นไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม่จำเป็นจะต้องปลูกเป็นพืชเชิงเดี่ยว ไม่ต้องดามไม้ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับอันนี้ดามไม้เล็กๆแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ตรงเองนะฮะเพราะว่าปลูกหลายๆอย่างแล้วปลูกระยะชิดกันมันก็จะบิดเบียดกันขึ้นฮะ
เดี๋ยวพอมันโตค่อยย้ายไปปลูกที่อื่นถ้ามันไม่ได้แสงต้องย้าย
เดี๋ยวค่อยย้ายไปปลูกที่อื่น ครับ
บาง
ก็มีผสมผสานนะครับสวนนี้ผสมผสานจริงๆตั้งแต่ผมไปดูมาหลายๆสวนนะฮะสวนนี้ผสมผสานเยอะมากนะครับ
คือบอกเขาบอกว่าต้องใช้ประโยชน์ทุกตารางเมตรของพื้นที่
เอาผมว่าเอาตารางนิ้วเลยดีกว่านะครับส่วนนี้เป็นใช้ประโยชน์ทุกตารางนิ้วนะครับทุกตารางนิ้วขนาดมันดูนะครับมันสำปะหลังนี่ยังมีเลยฮะฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นคอกอะไรฮะ
ไม่ ตอนแรกปลูกผักบุ้งทีนี้เหนื่อยขี้เกียจปลูก
นี่ปลูกผักบุ้งอันนี้มะพร้าวนะครับฝั่งนั้นก็เป็นเงาะ
มีผึ้งด้วย
มีเงาะผึ้งก็มีไอ้ตัวนั้นสตอหรือเปล่าฮะสตอโอ้โห มีสตอนะครับมีครบ
มีผึ้งมีชันรงค์
ชันโรง ชันโรง นี่คือพริกไทยใช่ไหมพริกไทยนี่ผลผลิตยังมีตลอดนะครับ
แม่ค้าเขาก็สั่งมาแต่ว่าไม่
ข้างหน้าผมเห็นมีมะละกอด้วย
ต่ำๆอ่ะมันโตดีมากเลยพะยูงไหหลำอ่ะ
อ๋อ
มันชอบน้ำมากเลย
พยุงไหหลำชอบน้ำอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนิดนึง
ค่ะ
อยากเห็นครับอยากเห็น
ต้องที่ต่ำมันชอบมากเลย เห็นนี่ไม่ใช่สนใจมันนี่ปลูกทิ้ง
มาดูครับพยุงไหหลำเราปลูกแบบทิ้งๆนะฮะ ทิ้งๆอันนี้คือมะฮอกกานี มะฮอกกานีนี่ซื้อมาใช่ไหมฮะ
ปลูกหลังอีกอันนี้ปลูกก่อนไม่เก็บข้างทาง
เก็บข้างทางมาเพาะเองโอ้โหขยันมาก
เนี่ยนี่พอมันอยู่ใกล้น้ำเนี่ยมันก็
ก็นี่ปลูกคู่กันเลยนะครับตัวนี้พยุงไทยนะ อันนี้พยุงไทยพยุงไทยปลูกที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
บนท่าเสม็ด
ตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาปลูกคู่กันให้ดูเลยนะครับว่าสองอย่างเห็นไหมครับพยุงไทยฝั่งนี้พยุงไทยนะเห็นไหมใบเหมือนกันไหม อันนี้พยุงไหหลำนะครับ อันนี้ฝั่งนี้พยุงไหหลำฝั่งนี้พยุงไทยปลูกตอนนี้ต้นเท่ากันแต่ผมอยากรู้ว่า ถ้าเราปลูกไปปีหรือ2ปีเนี่ยมันผลมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะตามมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตพี่ด้วย อีกสักประมาณปีหนึ่งเราจะตามมาดูอีกว่า พยุงไทยกับพยุงไหหลำเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้ว การเจริญเติบโตตัวไหนจะเร็วกว่า
ที่มีเห็ดกับไม่มีเห็ด
มีเห็ดกับไม่มีเห็ดด้วยนะครับฝั่งนู้นมีเห็ดฝั่งนี้ไม่มีเห็ด
ค่ะ
โอเคเอาแบบเห็ดกับไม่เห็ดนะฮะ เห็นคุณพี่บอกว่าถ้าเราลงเชื้อเห็ดตับเต่ามันจะโตเร็วโตเร็วกว่าปกติ
ค่ะ
ใกล้น้ำมันจะโตเร็วนะครับมันจะสูงกว่า
ตรงนู้นน่ะที่นาเลย
อ๋อ ตรงไหนครับฝั่งไหน
ตรงข้างล่างนั่นค่ะที่นา
ข้างล่างเป็นที่นา
ค่ะ ที่ชี้ให้ดูที่เป็นแปลงใหญ่อ่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะฮะ ลองมาดูนี่คุณพี่ลงไว้หมดเลยกี่ต้นครับพยุงไหหลำกี่ต้น
ทั้งหมดทั้งแปลงนี้
นี่ฮวงหัวลี่นะครับ
1,200
1,200 ต้นโอ้โห
แต่ว่ามันติดกัน
เป็นระยะชิด ระยะชิดก็เพื่อที่จะให้มันโตแซงกันใช่ไหมฮะแข่งกันโตมันจะได้ลำต้นมันจะได้ตรงๆหน่อย นะครับแล้วก็จะย้ายไปปลูกที่อื่นอันนี้ส้ม ส้มก็มีเหรอฮะ
ค่ะ
ส้มจี๊ด
ไม่รู้ต้นอะไรไปซื้อตอนเวลาเขาขายต้นไม้
ส้มนะครับ
ฝรั่งนี่ได้กินเยอะแล้วนี่
อ๋อฝรั่ง
ไม่ได้ใส่อะไร
สวนนี้มีฝรั่งเลยนะครับอย่าบอกนะครับเก็บข้างทางมาปลูก
<laughs> ไม่
นี่ฝรั่งพันธุ์อะไรฮะ
เนี่ย
เป็นพันธุ์อะไร
ไส้สีชมพูค่ะ
ไส้สีชมพูนะครับ ตอนนี้ยังไม่สุกนะครับเลยไม่รู้ว่าชมพูหรือเปล่า
ไม่กินแล้ว
แต่น่าอร่อยฮะ
สุก
น่าอร่อยอร่อยไหมครับ
ได้กิน 5 ลูกแล้วอร่อยค่ะ
อร่อยไหมหวานไหม
หวาน
กรอบไหม
<laughs> หวานกรอบ
หวานกรอบปลูกด้วยกันกับต้นฮวงหัวลี่นะครับเห็นไหม ไปที่ไหนก็มีฮวงหัวลี่นะครับเพราะว่า 1,200 ต้นเนี่ย ก็ ต้องใช้พื้นที่ปลูกเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวคอยดูนะครับต้นสักอันนี้คือสักนะครับ
ค่ะ
สักกับฮวงหัวลี่นะครับแต่ที่แน่ๆฮวงหัวลี่10 ปีขายสัก30 ปีขายนะครับเดี๋ยวลองดูว่าใครจะโตเร็วกว่ากันใครจะทำเงินได้ก่อนกันนะฝั่งนู้นก็มีทั้งฮวงหัวลี่แล้วก็มีทั้ง ตัวนั้นรู้สึกว่าเป็นพยุงไทยใช่ไหมพยุงไทยฮวงหัวลี่ ก็มีไม้ผลนะครับมีไม้ผล
ข้างใต้นู้น อะไรนะ
ตัวไหนครับ
เนี่ยอะไรที่เป็นลังๆอ่ะ
อ๋อชันโลงชันโลง
แต่ ทางโรงงานได้กินแล้ว
ชันโลงได้กินแล้วนะครับมันจะเปรี้ยวๆนิดนึง
ใช่
มันเป็นยานะครับชันโลงเนี่ยมันจะเปรี้ยวๆนิดนึงลักษณะเหมือนน้ำผึ้งนะฮะมันจะเป็น ลักษณะตัว
มันมีสารฟอสฟอรัสด้วย
มันเป็นยังไงครับ
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
เขาเอาชันมาไปผสมกับสบู่อ่ะโลละ2,500ในที่ชันมันอ่ะ
อ๋อ โอ้แพงแล้วตัวนี้ก็เป็นหน่อไม้นะครับ
ค่ะ
ไผ่อันนี้ไผ่ตรงไผ่ตรงก็พี่ปลูกไว้มันเป็นอาหารนะครับเป็นอาหารก็คือเราใช้หน่อทำอาหารใช้ไม้เอามาใช้ในสวนใช้ทำนู่นนี่นั่นได้เยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้เผาถ่านไม้ไผ่
นี่กลิ่นแรงมากเลยนะ
อันนี้มันไม่ถึงจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
ปลาหมัก
ปลาหมัก
เนี่ยไปทางนี้ก็ได้
นะฮะ
ลงไปทางนี้ อันนี้ผึ้งค่ะผึ้ง
ผึ้งนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผึ้งเพราะว่าผึ้งไว้ใจไม่ได้ ผึ้งนี่ไว้ใจไม่ได้นะครับผึ้งนี่
เดินดีๆ
ต่อยแม้แต่เจ้าของนะฮะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับอาจจะเห็นคุณโต้งตกน้ำนะครับ อ๋อโอเค ฝั่งนี้มีมะนาวเห็นแล้วมะนาวอันนี้ต้นอะไรครับ
ต้นโพ
พอกินได้ไหมฮะ
ไม่ก็เอาใบมันไปทำขนม
อ๋อเอาใบไปทำขนมนะครับ
ห่อ ขนม เออก็ต้มมัดอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับฝั่งนี้เรามาถึงแล้วแต่ว่าช่างภาพเราไม่แน่อาจจะตกน้ำนะครับวันนี้ค่อยๆมาครับช่างภาพเราก็ เตรียมชุดลงน้ำแล้วนะครับ อันนี้เป็นมะนาวมีมะนาวมีมะม่วงโอ้เรารู้สึกภูมิใจมากนะครับวันนี้ที่ได้มาดูสวนผสมผสานมันมีหลายอย่างมาก
หญ้าคาเยอะกว่าเพื่อน
ปลูกผสมผสานร่วมกับหญ้าคาด้วยนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่หญ้าคานี่คือเราตัดแล้วใช่ไหม
ว่าถ้าเลยปีนึงสงสัยมันโตน่าดูเลยเพราะว่ารากมันไปเร็ว
แน่นอน แน่นอนไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหญ้าคาเนี่ยที่มันขึ้นตัดยังไงก็ไม่หมดตัดยังไงก็ไม่หมดแต่พอไอ้ฮวงหัวลี่มันโตขึ้นมาเนี่ยรับรองหญ้าคาเรียบร้อยครับตายสนิทแน่นอนเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะคุมนะฮะ
นี่เห็นตอนแรกๆมันโตช้ามากเลยพอทีนี้พอได้ผลรีบ
จะคลุม ตัวนี้กี่เดือนครับ5 เดือนประมาณ
ตอน ทีนี้ตรงนี้วันเดียวกับปลาบึกลงเลยปลูกเสร็จน้ำท่วมเลย
ปลาบึก อ๋ออันนี้อ้าวปลูกเสร็จน้ำท่วมแล้วน้ำท่วมตายไหม
ไม่ตาย
น้ำท่วมนานเท่าไหร่ครับ
2-3 วันสองแช่
2-3 วัน น้ำแช่เลย 2-3 วันแล้วปลูกใหม่ด้วย
ไม่ปลูกเพิ่งปลูกเลยปลูกวันนั้น
เพิ่งปลูกเลย
เรียบร้อยเลย
อันนี้นะครับเป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลจริงจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคือว่าปลูกไปแล้วเรียบร้อยพายุปลาบึกมาตอนเช้าพายุปลาบึกมาแล้วท่วมประมาณ3วันไม่ตายนะครับ
ด้วย
ตายสักต้นไหม
ไม่ตายสักต้น
ไม่ตายสักต้นเลยนี่ความมหัศจรรย์นะครับปาฏิหาริย์มีจริงน้ำท่วมไม่ตายนะครับ
ตรงนี้ที่นา
เอาตรงนี้เป็นที่นาเก่าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะครับที่พี่เขาปลูกแบบนี้ก็คือว่าเขาทดสอบปลูกแบบผสมผสานแบบธรรมชาติแบบอินทรีย์อินทรีย์นี่คือไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า
ไม่ใช้จะเอาเชื้อเห็ดลง
เจ้าเชื้อเห็ดลงนะครับ หญ้าคามีไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโตขึ้นไปหญ้าคาก็หายไปเองนะโอเคครับวันนี้เราก็ได้แนวทางจากเกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรงคุณวนิดาเป็น Young Smart Farmer ด้วยใช่ไหมครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชเลย
ค่ะรุ่นที่ 6รุ่นที่6
รุ่นที่6 แสดงว่ามีผลผลิตทางการเกษตรทุกอย่างในนี้สามารถเอาไปขายได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขึ้นห้างได้
ใช่ค่ะ
มีสิทธิ์เอาไปขึ้นห้างนะครับ Young Smart Farmer นะครับของเราเป็น Old Smart Farmer แก่แล้วนะครับแก่แล้วก็ทำเรื่องพยุงเนี่ยแหละครับทำเรื่อง พะยูงไหหลำดูครับใบโอ้ชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับเห็นไหมใบเขียวปือโตสวยงามมากนะครับไม่ธรรมดาอันนี้สู้กับหญ้าคานะครับ
นี่ไม่ได้ใส่แต่ขี้ไก่อย่างเดียว
ใส่ขี้ไก่อย่างเดียวไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลย
นั่นเลยขี้ไก่ยังตั้งอยู่เลยยังใส่
ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลยใช้ขี้ไก่อย่างเดียวนะครับหญ้าถึงได้สวยงามขนาดนี้ อันนี้ก็
พอตัดหญ้าหญ้ามันจะเป็นปุ๋ยของมัน
ใช่คือให้มันเป็นธรรมชาตินะครับสวนนี้เป็นธรรมชาติเน้นคำว่าอินทรีย์
นี่หญ้าก็คือปุ๋ยเราจะทำลายปุ๋ยมันไม่ได้
ครับอย่างนี้ครับคือมันจะดีอย่างหนึ่งคือว่าสวนเนี้ยเขาไม่ใช้เคมีเลยเขาเป็นอินทรีย์ทั้งหมดบอกได้เลยเต็มปากว่านี่คือเกษตรอินทรีย์
<laughs> ค่ะ
เกษตรอินทรีย์ก็ปลูกฮวงหัวลี่ได้นะครับเห็นไหมเราก็ตัดหญ้าหญ้านี่ก็เป็นอาหารถ้าเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยอาจจะไปให้หญ้ากินมั่งให้ฮวงหัวลี่กินมั่งแต่สุดท้ายแล้วหญ้าก็กลายเป็นปุ๋ยอยู่ดี
ใช่ค่ะ
นะครับมันก็กลับหมุนเวียนเข้ามาเป็นปุ๋ยให้ไม้ฮวงหัวลี่เราเหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็นแนวทางหนึ่งนะครับจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกหนึ่งแนวทางเกษตรอินทรีย์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับขอเบอร์ติดต่อด้วยครับมีคนสนใจจะมาดูงาน
085
085
149
149
2626
2626นะครับอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชพี่วนิดา
ค่ะ
ยินดีให้คนมาดูงานไหมครับ
ยินดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับอยู่ตรงข้างๆอบต.ท่าเสม็ดนะครับอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชหาไม่ยากนะครับ search ใน Google ก็ได้อบต.ท่าเสม็ด
ค่ะ
แล้วเรียบร้อยก็โทรมาที่เบอร์ 085 149 2626
อีก4 เดือนเห็ดจะ งอก
อีก4เดือนเห็ดจะงอกนะครับอีก4เดือนเห็ดตับเต่านะครับเราจะมาเก็บเห็ดตับเต่าช่วยพี่วนิดานะครับท่านใดสนใจมาได้เลยที่นี่ออกแน่นอนใช่ไหม
ใช่
รับประกันออกแน่นอน
ใช่
ถ้าไม่ออกก็เอา เอามะพร้าวไปกินนะครับเอามันมีมะละกอก็มีนะครับถ้าเห็ดไม่ออกกินมะละกอไปก่อนเรามาวันนี้โหขอบคุณพี่วนิดามากเห็นนะครับชื่นใจครับเพราะว่าเกษตรไม่ใช่มีช่องทางเดียวไม่ใช่เกษตรเชิงเดี่ยวอย่างเดียวไม่ใช่เกษตรที่ใช้สารเคมีอย่างเดียวไม่ใช่ปั๊มน้ำมันไม่ใช่ยางพาราอย่างเดียว
ถ้าสมมุติเอ็ดตับเต่าโครงการนี้ได้ผลคุณโต้งต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
ครับ อ๋อยินดีครับยินดี
ปลาเห็ดตับเต่าแห้งไปขายเมืองจีนด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับยินดีครับยินดีเดี๋ยวผมไป search ดูนะครับว่าที่เมืองจีนเขากินเห็ดตับเต่ากันยังไงเขาใช้ยังไงเขารู้จักเห็ดตับเต่าใช่ไหมฮะที่จีน
ค่ะค่ะตอนนี้
ตอนนี้มีคนส่งอยู่
มีคนส่ง
ถ้ามีคนส่งอยู่ก็แสดงว่ามีตลาดนะครับมีตลาดถ้ามีตลาดที่ไหนเราจะไปที่นั่นบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับอยู่เคียงข้างเกษตรกรช่องทางไหนดีเราจะพาเกษตรกรทำนะครับเราจะแนะนำส่งเสริมช่องทางที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่แล้วไม่ใช่ได้ฮวงหัวลี่อย่างเดียวนะครับมันต้องเป็นเงินให้เกษตรกรด้วยนะครับมันต้อง
ต้องทำหนึ่งได้สาม
ทำหนึ่งได้สามนะครับทำหนึ่งได้สามทำอะไรบ้างครับ
ทำ ปลูกไม้พะยูง
ปลูกไม้พยุง
ปลูกเห็ด
ได้เห็ด
ได้เห็ดแล้วก็ได้ผักหวานป่า
ได้ผักหวานป่าด้วยนะครับแต่อันนี้ผักหวานป่าปลูกยังครับเนี่ย
นี่ต้องข้างบนข้างบน
ต้องข้างบนนะครับ
เพราะว่าตรงนี้ที่น้ำผักหวานป่าไม่อยู่นะ
อ๋อตรงนี้มันเป็นน้ำนะครับคือมันเป็นที่ต่ำน้ำเยอะไปหน่อยนะครับ
ข้างบน
โอเคครับงั้นก็ตอนนี้เป็นหญ้าคาเพื่อที่จะเป็นปุ๋ย โอเคไม่มีปัญหา
ได้สามก็
ขอบคุณมาก
มีพึ่ง
พึ่ง ชันลงด้วยนะครับชันลงอย่าลืมนะครับชันลงเปรี้ยวเปรี้ยว
ทำหนึ่งได้สามยังไงก็ไม่จน
ยังไงก็ไม่จนมั่นใจนะครับเกษตรกรอำเภอชะอวดแนะนำเรียบร้อยนะครับทำหนึ่งได้สามยังไงก็ไม่จนปลูกอย่าปลูกอย่างเดียวปลูกหลายๆอย่างทำเกษตรอินทรีย์มีทุกอย่างนะครับทำเกษตรอินทรีย์ไม่จำเป็นต้องเป็นเคมีนะครับ
ทุกตารางเมตรต้องมีค่า
ทุกตารางเมตรต้องมีค่าสำหรับผมมองในทุกตารางนิ้วนะครับสำหรับพี่วนิดานี่ใช้ทุกตารางนิ้วจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่วนิดาขอบคุณครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ